ไส้แดงเลย
โอเค
เนี่ย
ใบจากห่อข้าวต้มใช่ไหมคะ
ยอดมันอะ
ยอดจากข้างในเลยค่ะ
ซื้อยอดครับ
เอาเยอะ
เอามัดละกี่ยอดครับ
มัดละ10
มัดละเท่าไหร่ครับ
มัดละ100ค่ะ
เอา สองมัดครับ เราได้ยอดจากมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาสับแยกออกจากยอดมันครับ เป็นอันอันทีละอันแบบนี้ อันนี้แม่ก็จะมาเตรียมใบจากอะฮะ เอาไว้ห่อ เตรียมแบบนี้ไว้ก่อนนะ จะได้สะดวก อันนี้แม่ตื่นมาแช่ข้าวเหนียวไว้ตอนตีหนึ่งอะฮะ เตรียมไว้นึ่ง
ดีเหมือนกันมาซาวไว้ก่อนแช่ใส่ไหลน้ำ ข้าวเหนียวหอมหน่อย สำเร็จเรียบร้อยไม่ผัดเราก็นึ่งเลยนึ่งแล้วก็มามูนเลย มูนแล้วก็ห่อได้เลย คือว่าเหมือนสุกแล้วอ่ะ เข้าใจยัง เนี่ยเรานึ่งอย่างนี้นะ
อืม
นึ่งเสร็จเดี๋ยวเราทำน้ำกะทิ ทำน้ำตาลปรุงแล้วก็ กวนในนี้หน่อย
อืม
พอนั้นพอข้าวเหนียวสุกเราก็เอาข้าวเหนียวใส่เข้าน้ำกะทิ แล้วก็คนคนคน ก็เสร็จแล้วเป็นอันว่าเสร็จห่อได้ น้ำตาล1.5 โล เดี๋ยวชิมหวานไม่หวาน ใช่ เจี๊ยบเลย
โบ๊ะ
โบ๊ะก็ท่วมบ้านแล้วสิ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะดูดน้ำกะทิ
ใช่ใช่ใช่ มันก็แห้ง เราจะไปผัดอีกทีนะ
ทำไมอ่ะ
ผัดให้มันกลมกล่อมมันจะได้ไม่บูด แม่หอมฝ่ากะทิไอที่เขาซื้อสดอีกนะ
ก็ใช่ไง
กะทิสดมันบูดง่ายเดี๋ยวนี้
ทำอะไร
ผ่ากล้วย ห่อข้าวต้มเหนียว ใส่ถั่ว2 เม็ด ใส่กล้วย เติมข้าวเหนียว มันร้อนเอาพัดลมมาเป่า อ๋อ
ได้กี่ห่อจ้ะ
148
ข้าวเหนียว2 โล
2 โล
โอเค
โอเค
นึ่งนานไหม
ชั่วโมง เป็นชั่วโมง เดินเอาฝาให้หน่อย
ไม่ได้ละ
ใส่ถ่านไปเยอะไหมเนี่ย
ไม่หรอกพอสมควร
โอเคอยู่เดี๋ยวมายกใส่ใหม่ ไปเปิดแล้ว สุกแล้ว มันแลบตูด น้ำยังอยู่ สวยงาม ต้องเช็ดอีกนะเนี่ย
เช็ดที่
อ้าวสุกแล้วข้าวต้ม
บีสิ
ไส้แดงเลย
โอเค
เนี่ย แล้วฉันกินอีกนะหอมห่อ หวานอร่อย โอเคไหม